พี่น้องผมตาม มื้อนี้วันที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่ 1 แล้ว หลังเที่ยงคืนแล้ว อุปกรณ์ครบ เฮาก็ต้องมาทาแป้ง จุดธูปจุดเทียน ขอทาแป้งต้นยางตกน้ำมันพี่น้อง เป็นต้นยางตกน้ำมัน อายุบ่ต่ำกว่า 100 ปีพี่น้องผมนี่ กล้าบอกเลย อายุบ่ต่ำกว่า 100 ปีพี่น้อง สุดลูกหูลูกตา อ่ะ ขออนุญาตประคำ สาธุ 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 ทุกวันที่ 16 วันที่ 1 ลูกหลานก็จะมาขออนุญาตเด้อ ไม่ มันต้องจุดธูปจุดเทียนก่อน โอ้ย พี่น้อง ครับ สวัสดีครับ พี่น้องบอกว่าทุกวันทุกกลางเดือนกับสิ้นเดือน มาทาแป้งกกไม้ให้แน่ว่าซั่น อันนี้บ่ได้มีจุดมุ่งหมาย ชักชวนให้คนเล่นการพนัน มัวเมากับเลขหวยรวยเบอร์อีหยังบ่เกี่ยวกัน จุดประสงค์ของบ่าวมี ต้นยางใหญ่ขนาดนี้ คันเฮาบ่เคารพบูชาสักการะ เฮาสิเฮ็ดอีหยังได้ล่ะพี่น้อง บ่าวมีก็ต้องเข้ามาเดือนละสองเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ เอา ลุย แป๊บเดียวตกน้ำมันพร้อม อ่ะ ขออนุญาตประคำด้วย สาธุ สาธุเด้อ อ่ะ ธูปเทียนพร้อม แป้งพร้อม อ่ะ ผ้าพร้อม จวด จัดไป เอาใส่ดีพี่น้องว่า เอานี่ละเนาะ ขออนุญาตเด้อ รุกขเทวดานางฟ้าผีสางนางไม้เทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง เพิ่นว่าให้ถากใหญ่ๆ แน่ว่าซั่น ถากใหญ่ๆ แล้วเป็นแปน ถากจักคู่พี่น้อง มดกะหลายพุ้นนะ โอ้ อ่ะ มาพี่น้อง อ้าว แป้งเบิดสมบาทนี่ โอ้ เอา สิได้ซื้อแป้งใหม่พี่น้อง สิได้ซื้อแป้งใหม่ พี่น้องผม หารูปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แนะนำให้คนมัวเมาอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาลูบมาไดซื่อๆ เด้อครับเด้อ เจตนาของคลิปนี้บ่ได้มาเฮ็ดอีหยังที่บ่ดี บ่ได้มาขออีหยังที่บ่ไอ้นี่ จัดไป จัดไป เบิ่งเอา ต้นนี้บ่ต่ำกว่า 100 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว ว้าว ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วพี่น้อง บ่าวมีบ่มีเจตนาวิทยาอื่นก็คือว่า ปกติทุกกลางเดือนสิ้นเดือนก็แค่มาทาแป้งให้กกไม้ให้เพิ่นสดชื่นหอมหวนในพี่น้องผม หลังจากอาบน้ำมาแล้วเนาะครับเนาะ อ่ะ ซุ่มเหียอยู่นี่ก็โพดก็โพดเด้ล่ะ เอ้า มันสิเห็นอีหยัง แต่ว่ามีหยังบ่เห็นอยู่พี่น้อง แล้วพี่น้องสิเห็นอีหยัง โอ้ หาบ่ เห็นอีหยังอยู่บ่พี่น้อง คันเห็นก็บอกเอากันเอาเด้อครับเด้อ ว่ามีบ่เห็นพี่น้องผม ว้าว อ่าฮะ อ่าฮะ ว้าว